ขอเรียกว่าทรงรับซัมเมอร์กันแล้วกันนะคะ เมื่อลุคใหม่ของพ่อหนุ่มแบรี่ณเดชน์หล่อเด้งไร้ลักใสซะแล้วล่ะค่ะ เพราะที่ผ่านมาบทจะเป็นอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ทะเลเป็นส่วนใหญ่ พอได้มาเป็นวิศวกรหนุ่มกรุงเต็มตัวในละครแรงปรารถนา ผู้จัดดาหไทยรัฐและผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนา เลยจับหั่นผมสั้นเปิดหนังศีรษะระบายร้อนกันซะเลย แต่เผอิญว่าทรงนี้เปิดแก้มป่องๆออกมาซะด้วย หนุ่มแบรี่เลยสารภาพว่าอ้วนขึ้นหลายกิโลจริง ๆ ครับ แต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อนางเอกคิมเบอร์ลี่น้องสาวคนสวยคนนี้เลยค่ะอะยังไงล่ะคะเนี่ย
ออกมาก็แปลกตาดีฮะ หน้าผมนี่บวมเป็นซาลาเปาเลยครับ <laughs> อยากให้น้องสวยๆ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย หุ่นเราอาจจะไม่เท่ากันน้องคิมเบอร์ลี่อาจจะอ้วนกว่านะแต่ตอนนี้หน้าผมชักจะใหญ่เท่าน้องแล้วครับผม <laughs> ก็แซวแล้วน้องแซวน้องเล่นครับไม่มีอะไรครับ
เหมือนหนูเลยเหรอะคะ ตายแล้วนิสัยไม่ดี จริงๆแล้วพี่ณเดชน์อะเขาเขาช่วยใช่ไหม เพราะเราเป็นคนที่หน้าแบบกลมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์ก็เลยต้องน้ำหนักขึ้น อ่ะหล่อค่ะหล่อ